เพลงแบบนี้ท่าทางจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ แต่ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ครับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า 400M 400M นี่ก็น่าจะประมาณ 400 ล้านเมตรนะครับ โคตรเยอะเลยนะเว้ย วิธีการเล่นแบบนี้นะครับเราก็ต้องสร้างไอ้แท่งแดงๆนี้นะครับเปรียบเสมือนกับบันไดให้เราไต่ขึ้นไปให้สูงที่สุดนะครับ มันคงจะมีจุดหมายอยู่แหละแต่วันนี้เราจะไปถึงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งมาเรามาเริ่มสร้างของเรากันเลย ผมก็ยังไม่ได้สร้างจะบอกว่าสร้างแล้วโอเค นี่อันนี้ของผมเอง อันนี้แท่งของผมเองนะฮะนี่วางเลยแล้วก็ปีนขึ้นไป ไปด้วยกันไหมแม่สาวน้อย มาขึ้นมา เอาเขาไปของเขาเองงั้นแล้วไปของเราเอง เกมนี้มันไม่มีกระโดดด้วยแบบเนี้ย เดี๋ยวเราไปสร้างใหม่ไหม สร้างใหม่สร้างใหม่ แล้วคือสร้างเหมือนกับเกมล้อรถที่เราเคยเล่นเลย มันมีขีดจำกัดอ่ะ ลองแบบนี้ดู แย่แล้วสร้างผิดที่ ไม่เป็นไร แบบนี้ได้อยู่โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้เนี่ย เป็นไงดูแข็งแรงปลอดภัยนะ ปีนได้เฉย ไปแล้วนี่นะฮะ ขึ้นไปฮึบ แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ เป็นไงบันไดที่ผมคิดค้นเองนะครับ สามารถเอาไปทำขายได้นะครับแต่จะมีคนซื้อหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ฮึบ โอเค เป็นไงแม่สาวน้อยงงเลยดิบันไดพิสดารครับ คิดค้นโดยผมเอง เพราะมันเป็นบันไดพิสดารสำหรับคนพิสดารไง ปีนขึ้นไปนี่ ไป โอ้ยชิวนะเนี่ยบันไดเนี่ยนี่สร้างแบบผมได้นะครับ ไม่ได้จดลิขสิทธิ์ด้วยการสร้างบันไดแบบนี้ แต่ถ้าใช้ในโลกจริงแล้วก็ไปโลกหน้าแน่ ไปทางไหนตีวะไปทางนี้ไหม ไปทางซ้ายแล้วกัน ทางซ้ายมันดูแบบ ดูง่ายอ่ะ มันความรู้สึกของเราเองอ่ะอึ๊บอึ๊บ ปีนขึ้นไป ไปทางไหนดีอ่ะทางซ้ายต่อแล้วกัน ทางซ้ายผ่านตลอด นี่ เหมือนง่ายนะเหมือนง่ายไหม เฮ้ยผมใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้ถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวไปให้ถึงข้างบนกัน ฮึบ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  โอ้ยเกือบถึงวางเลยแล้วก็ปีน โอเค แล้วก็อันนี้วางยังไงเอ่ย อ๋อมันล็อกหน้าจอได้ใช่ไหม โอ้ยล็อกหน้าจองี้ได้ผมก็ชิวดิ พอเราเคยผ่านอะไรที่มันยากกว่านี้แล้วไง เฮ้ย ปีนขึ้นไป โอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ชึบ โอ้ยถึงยังอ่ะถึงยัง โอ้20 เมตร แล้วมันมีสูงสุดถึง400 เมตรอ่ะท่านผู้ชมคิดดูดิ ว่ามันจะสูงขนาดไหนและนี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรสีแดงๆเนี่ย อะไรอะคำเตือนคือตายเหรอถ้าโดนตายไหมขอลองนะ อ๋อถ้าโดนก็เลื่อนรถเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยจะตายเอ้าตายเลย อุ้ย โอ้เข้าใจแล้วครับ เริ่มมีกับดักเหรอ งั้นเราจะปีนให้สูงกว่านี้แล้วกันในคลิปนี้ ฮึบคลิปนี้เราจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่โอเคไหม
โอเค
เราจะไปให้สูงที่สุดนะฮะ ขนาด20 เมตรนะเนี่ยยังนานขนาดนี้เลยอ่ะ400 เมตร มันต้องไกลมากๆแน่ๆ ฮึบชึบ โอ้ยบันไดนี้นะครับถ้าผมได้สีอีกสัก2ขั้นนะ คงจะแบบชิลเลยอ่ะเนี่ยน่าจะปีนไอ้พวกสูงๆแบบนี้ได้เลยเนี่ยไหนลองดิ ไม่ถึงนะ แต่อยู่ในขั้นที่เกือบถึงอ่ะ ไหนมีทางไปอีกไหม อ๋อบางอันมันก็เดินได้เลยนี่หว่า จึ๊บ จึ๊บ เอ๊ะทางนี้ไปยังไงเอ่ย อันนี้ก็ขยันขยอให้ซื้อสียังเลย บันไดใครนี่ วางขึ้นไปแล้วก็ปีนขึ้นไป นี่ได้ครับ เป็นงานไม่แบ่งให้ใครด้วยงก ชึบ ชึบเอ๊ะบันไดรวดเร็วชึบ ปั๊บ แล้วก็มาตรงนี้ใช่ไหม ขอให้ถูกทีเถอะ มันปีนได้อยู่นะ ชึบ ตอนนี้เราอยู่ในระดับความสูงที่34 เมตร 35 เมตรแล้ว แล้วก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหม จึ๊บ ผมว่าเรามาถูกทางนะ อันนี้ก็วางตรงนี้ เอาใหม่เกิดการผิดพลาดทางเทคนิค โอ้สุดยอด โอ้โหทางสีแดงๆแบบนี้เหรอ ทางสีแดงๆแบบนี้แล้วก็วางอย่างนี้แล้วก็ปีนบันไดแล้วขึ้นไป บันไดแล้วขึ้นไปแล้วก็เดินผ่านไปเลย โอเค เอานูบนูบพี่ชีพทำไมอะนูบ โอ้นูบ ไปเราต้องไปต่อแล้วแหละ โอ้โห โอ้โหเริ่มสูงอ่ะเราต้องวาดใหม่แล้วอ่ะลาก่อนบันไดที่รัก สร้างใหม่เลยเหรอ อ่ะลองดูแค่นี้ได้ไหม วางไป โอ้ได้ เจ็บ โอ้โหร้อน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  ชึบ ปีนดิ ปีนไม่ถึงเหรอ แล้วถ้าแบบนี้อ่ะ มีครับบันไดรุ่นใหม่ นี่บันไดรุ่นใหม่ บันไดที่ดูแบบแข็งแรงขึ้น แหมว่าจะไม่เสียเลือดแล้วนะ อุ้ยชำนาญชำนาญมีคนชำนาญ ผมจะปีนให้ถึงอีกจุดหนึ่งก็แล้วกันในคลิปนี้โอเคไหม มาแข่งกันมามาแข่งกันมา โอ้โหมาเล่นเป็นว่ะเอ๊ะหรือมันมีทางไปอีกทางหนึ่งใช่ไหม อ๋อมีทางไปอีกทางหนึ่งใช่ไหม อ๋อนี่ไงมันบอกให้เราสร้างตะขอแบบนี้ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะสไลด์ไปทางนู้น นี่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว วาดใหม่วาดใหม่ ใช่ป่าวะ เฮ้ยลองดูลองดู เอ๊ะไม่ใช่ สามเหลี่ยมข้างบน วาดใหม่วาดใหม่วาดใหม่ เดี๋ยวขอดูตัวแบบกัน ชึบชึบ แล้วก็มันตรงนี้ ผมตั้งใจอยู่เนี่ย เฮ้ยกลับมาก่อนเอ้ยได้ได้ได้เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว รู้สึกดีใจรู้สึกดีใจ อ้าววัตถุกูไปนู่นแล้วเฮ้ยกลับมาก่อน อ้าววัตถุผมสไลด์ไปแล้วตัวผมยังอยู่นี่ เดินไปก็ได้งั้นนะ ดูดิไม่รอกันเลยอ่ะโอ้โห ว่าจะสไลด์เท่ๆสักหน่อย เย่ถึงจุดที่40 เมตรแล้ว โอ้โหแต่เราสร้างกันนั้นได้แต่เราไม่ได้ขึ้นช่างมันไม่เป็นไร นี่ขึ้นมาจุดที่40 เมตร47 เมตรนะครับผม เสร็จแล้วทำไมไม่เขียนว่า50วะเนี่ย เป็นไงท่านผู้ชม ก็โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับ เกม 400M นะครับผมใน map 400M นะ เป็น map ที่เราต้องสร้างบันไดแล้วก็ไต่ขึ้นมานะครับผม วันนี้เราก็มาได้ถึง 50 เมตรเลย ก็ถ้าเกิดใครชอบ map นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็น map อะไรใน Roblox นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม แล้วรู้ไหมอะไร มันมีปุ่มให้ซื้อปุ่มกระโดดด้วยนะเว้ย 400 Robux อะ อย่างแพงอะ ผมไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เฮ้วันนี้ noob หน้าตาแปลกๆหน่อยนะครับ จริงๆมันเป็นตัวหนูแฮมสเตอร์ แต่ทำไมมาใน map นี้กลายเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้